สวัสดีครับ วันนี้เจ้าตัวเล็กมีของเล่นใหม่ เย้ ซื้อจากไหนมาครับ ก็ซื้อตามร้านของเล่นนะครับ รู้สึกว่าจะเป็น เขาเรียกว่าคาเวลนะครับ ก็เป็นอุปกรณ์ที่ทำลักษณะเหมือนกับพวงมาลัยรถยนต์นะครับ แล้วก็มีปุ่มให้เขาได้กดนะครับ ให้เขาเรียนรู้ แล้วก็แต่ละปุ่มนั้นก็จะมีตัวเลขด้วย ก็น่าจะเป็นเสียงครับ ก็เป็นอของเล่นใหม่สำหรับลิก้าครับ ตอนเราซื้อมานะครับ ก็คุณแม่ทำอะไรครับ ทำความสะอาดโดยการที่ใช้ทิชชู่เปียกอันนี้ครับ ก็เช็ดเช็ดทำความสะอาด รู้สึกว่าลิก้าจะชอบทิชชู่เปียก <laughs> มากกว่าของเล่นนะครับ ก็เดี๋ยวลองมาดูนะครับว่าเล่นยังไง แต่ละปุ่มมีเสียงยังไงนะครับ เพราะว่าลิก้าก็อายุเก้าเดือนแล้วครับ นี่เป็นของเล่นน่าจะเป็นชิ้นที่เท่าไหร่นะ ชิ้นที่สอง <laughs> ชิ้นที่สองที่เป็นอของเล่นที่ใช้ถ่านแล้วกันนะครับ นอกนั้นของเล่นอื่นๆนะครับ เราก็มีเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเป็นของเล่นที่ใช้ถ่าน อันนี้เป็นของเล่นชิ้นที่สองครับ เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันกันครับของเล่นใหม่ครับ
น้อง Turn right.
Turn left and turn right นี่เลือก Shift ไหนลิก้าเขาบอก where is the shift นี่ right answer
อ๋อเหรอ right answer อ๋อได้ด้วย
police car ลิก้าเขาถามว่า
น้อง
police car คืออันไหนลูกลิก้ามาเร็ว มาตอบเร็ว
อ่ะ
นี่
ขอให้ขอ give it to me please give it to me please yeah
ตะกี้ฟังไม่ทัน เขาบอกว่า where where is อะไรนะ
Yeah, leadership
is wrong
อ๋อ
blue อ๋อ blue
Please find out where is blue ใช่ไหม
fire fighting นี่ fire fighting ลิก้าระวังลูกไม่มาเล่นนี่แล้วเหรอ
Shit.
Chief นี่ Firefighting นะครับ อ่าให้ลิก้าเล่นนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับอุปกรณ์ที่เขามีคำถามให้นะครับโดยที่เป็น
เล่น
ฟังก์ชันโหมดตรงนี้ครับ เราก็เลือกครับ แล้วเราก็สามารถบอกได้ red yellow green นะครับ แล้วก็เป็นเพลงได้ เป็นเพลง
Good. If you're happy and you know it, clap your hands.
When you know you clap your hand
Good.
แล้วก็ อ๋อ ลิก้า ลิก้ารู้สึกจะชอบโทรศัพท์มือถือมากกว่า ทำไมล่ะลูก ไม่เล่นนี้เหรอ อ่า เล่นแล้ว แต่ลักษณะการเล่นของเขาจะเหมือนกับว่าเขาจะโยกครับ แล้วเขาก็จะลองบิด แต่เขายังไม่เข้าใจ ฟังก์ชันต่างๆของอุปกรณ์ที่มีครับ
ใช่เพราะว่าหน้ากล่องเขาเขียนว่าสามขวบ <laughs> เขาเขียน
อ้าวเหรอ หน้ากล่องเขียนว่าสามขวบเหรอครับ
เขาเขียนว่าสามบวกอะกล่องไปไหนละ
ซึ่งลิก้ายังไม่ถึงหนึ่งขวบเลยครับ ก็เป็นของเล่นให้เขาได้เล่นครับ
เตเด้ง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 เอ้ยนี่มันโดเรมอนนี่นะ
ก็จะเหมือนกับว่า มีเพลงนะครับ เราก็เลือกเลือกเพลงได้ครับ เลือกเพลงจากฟังก์ชันเพลงนะครับ แล้วก็ฝึกขับได้ หมุนซ้ายหมุนขวาได้ บีบแตรได้ turn left turn right ได้นะครับ แล้วก็ใส่เกียร์ได้ แล้วก็เลือกฟังก์ชันนะครับ ว่าปุ่มไหนเลขอะไร ปุ่มไหนสีอะไรนะครับ แล้วเขาก็จะถามว่าอันไหนคือรถดับเพลิง อันไหนคือเรือ อันไหนคือ รถตำรวจ อันไหนคือ เครื่องบิน อันไหนคือรถพยาบาลนะครับ ก็จะมีคำถามถามว่าปุ่มไหนนะครับ เขาก็จะได้เรียนรู้ แล้วก็จะมีคำถามว่าอันไหนสีเหลือง อันไหนสีแดง อันไหนสีม่วงนะครับ อันไหนสีเขียวนะครับ ก็จะเป็นคำถามครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันต่างๆที่สามารถเล่นได้ครับ แต่ว่าเจ้าตัวเล็กก็ยังไม่ค่อยเข้าใจ เหมือนกับว่าถ้าวัยยังไม่ถึงหนึ่งปี แค่มีอุปกรณ์พวกนี้เอาไว้ใช้เพื่อล่อให้เขา สนใจนะครับ แล้วก็ให้เขาลองฝึกเล่นอะไรเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าการเรียนรู้อาจจะยังไม่สามารถเรียนรู้ได้นะครับ เพราะว่าดูเหมือนว่าจะยากเกินไปครับ แล้วก็ ถ้าจะให้เหมาะสมก็น่าจะสามขวบนะครับ เพราะว่าตัวกล่องเองก็จะเขียนว่าสามขวบนะครับ เมื่อสักครู่นี้ที่เราโชว์กล่องนะครับ <laughs> ตอนที่อัดนี้เขาก็เหมือนกับว่าพอเห็นแสงเห็นอะไรก็สนใจบ้าง แล้วสุดท้ายก็กลับไปปีนเล่นต่อนะครับ นี่ก็จะเป็นพวกฟังก์ชัน ฟังเพลงก็ได้นะครับ ทำให้เขาแบบว่าสนใจได้ แต่ว่าการเรียนรู้ผมเชื่อว่าเขายังไม่สามารถเรียนรู้ได้กับอุปกรณ์แบบนี้นะครับ เพราะว่าตัวกล่องเองเนี่ยบอกว่าสามขวบขึ้นไปครับ ก็คือเอ่อเป็น เรียกว่าเป็นฟังก์ชันเหมือน ชุดขับรถครับ ซึ่งก็มี เสียงเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับ มีไฟเอ่ย นะครับ ก็เขาบอกว่า environmental protection material นะครับ แต่คุณแม่ก็แทบจะเอาแอลกอฮอล์เช็ดเลยทีเดียว <laughs> ลิก้าลิก้าสนใจกล่องมากกว่า ครับ ก็เป็นหนึ่งของเล่นนะครับ เป็นของเล่นชิ้นที่สองนะครับ พังแล้วลูกกล่องเกิง ครับ ก็เป็นข้อมูลที่เอามาแชร์กันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ